สวัสดีครับ พี่แซม พี่แซม
พี่เห็นใช่ไหม
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
ยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับหนังไทยสุดฮิตอย่างอ้ายคนหล่อลวงที่ครองตำแหน่งแชมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้อย่างสวยงามและถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วแต่ก็ถือว่ายังทำเงินดีอยู่โดยทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 14.5 ล้านบาททำให้กลายเป็นหนังทำรายได้สุดสัปดาห์ที่ 2 สูงที่สุดติด1ใน 3 ของปีนี้เป็นรองแค่หนังไทยสุดฮิตที่มาแรงที่สุดณขณะนี้อย่างอีเรียมซิ่งเท่านั้นที่ครองแชมป์อันดับที่ 1 ด้วยรายได้ 18.7 ล้านบาทส่วนรายได้รวมในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 43.2 ล้านบาททำให้ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยทำเงินสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ประจำปี 2020 แทนที่โลซีซั่นสุขสันต์วันโสดที่ทำเงินเอาไว้ 41 ล้านบาทส่วนรายได้ทั่วประเทศตอนนี้สูงถึง 72 ล้านบาทแล้วและหากดูจากกระแสที่ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องสัปดาห์หน้าอาจจะแตะหลัก 100 ล้านบาทก็ว่าได้ครับ
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้
หากดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ตามใช่ไหม